วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนรื้นเครงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
ประวัติการทำข้าวแช่นะคะ ก็คือจุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากเศรษฐีคนหนึ่งค่ะเขาไม่มีลูกแล้วก็อยากมีลูกมากๆค่ะ ก็เลยไปขอกับ รุกขเทวดาที่ต้นไทรโดยการซาวข้าวเจ็ดน้ำแล้วก็ทำสำรับอาหารนะคะไปถวาย แล้วคราวนี้รุกขเทวดาเขาเห็นใจก็เลยไปขอลูกกับพระอินทร์พระอินทร์ท่านก็ประทานมาให้ค่ะเด็กคนนี้โตขึ้นมาก็ชื่อว่าธรรมบาลค่ะมีความฉลาดหลักแหลมมาก จนถึงขนาดท้าวกบิลพรหมค่ะเขาก็เลยเข้ามา เพื่อตั้งคำถามทั้งหมด 3 ข้อ โดยให้ธรรมบาลเนี่ยเป็นคนตอบคำถาม ถ้าตอบได้เนี่ยท้าวกบิลพรหมจะยอมตัดเศียรตัวเองค่ะ แล้ว ธรรมบาลเนี่ยก็ตอบคำถามท้าวกบิลพรหมได้ แล้วก็ท้าวกบิลพรหมเนี่ยก็เลยยอมตัดเศียรของตัวเอง แต่ว่าศีรษะของท้าวกบิลพรหมเนี่ยถ้าตกลงพื้นเนี่ยจะเป็นเหมือนไฟบรรลัยการล้างโลก ก็เลยให้ บางตำราก็ว่าเป็นบาทบริจาริกาของพระอินทร์นะคะ7นางหรือ อีกบางตำราก็ว่าเป็นลูกสาวของท้าวกบิลพรหมเองค่ะ เป็นคนเอาพานเนี่ยมารองรับศีรษะของท้าวกบิลพรหมแล้วก็ทุกๆปีเนี่ยก็จะต้อง เหมือนกับเวียนเอาศีรษะที่อยู่ในพานค่ะเวียนรอบเขาพระสุเมรุ
มาดูวิธีการทำกับข้าวข้าวแช่นะคะ เป็นปลาป่นของชาวมอญของอำเภอลาดหลุมแก้วค่ะ
นี้จะแนะนำวิธีทำปลาป่น ซึ่งเป็นอาหารทานกับข้าวแช่ของชาวมอญลาดหลุมแก้วนะคะ เดี๋ยวก็จะมีดูวิธีทำก็จะมีพวกปลาป่น น้ำตาลทราย มะพร้าวคั่ว น้ำมันแล้วก็หัวหอมทอด เดี๋ยวก็เราจะมาทำกันค่ะ